ตรงนี้เขาเขียนว่ามานัตอาบูดาบีมุฮัมมัดกาซิมนะครับทีมแล็บ ไอมัน เซดานี ก็มี เอฟ แอนด์ บี มีห้องน้ำมี prayer room เดี๋ยวเราไปดูว่า ไอ้มุฮัมมัดกาซิมนี่คืออะไรแล้วก็ทีมแล็บคืออะไรไอมัน เซดานีก็คืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ
ที่ผมเปียนี่ลูกลุงลังลุงลังที่เธอเข้าไปถ่ายรูปเฉยๆลูกมันลุงลังเดิน
عدلان ازيك بقى؟
جو بارد.
بارد شو؟ ما في بارد، ما في بارد.
عمدة هنا انت؟
ها؟
عمدة؟
لا لا والله جاي زيارة.
زوار.
زيارة زوار. هذا قرية في جزيرة Samaliyah، والبيوت البناية شكل بناية قديمة داخل دولة الإمارات العربية المتحدة. وهذا مسجد شكل مسجد البديع البديع هناك في طريق الفجيرة دبة. المسجد في البديع هو أول مسجد في دولة الإمارات، وهذا هم يبنى هذا المسجد نفس نفس الشكل، ما شاء الله جميل جدا، والجو جميل. شوف هذا برجين،
محمد والحمام.
عشان إيه في أيام الزمان ما في مكيف، هم سوي برجين هذا، هم يبنى هذا البرجين عشان الهواء بيروح داخل بيوت من أي جهة، هم أربع جهات، إذا هواء جاي أي جهة بيروح هواء بيروح عشان يسوي بارد، البرد داخل داخل البناية داخل البيت. ما شاء الله. ตรงเห็นที่เป็น เขาเรียกอะไรตรงนั้นก็คือว่า wind tower ก็คือหอดักลมนะครับในอดีตไม่มี air condition ไม่มีเครื่องปรับอากาศ เขาก็เลยใช้วิธีทำเป็นหอดักลมสูงขึ้นไป แต่ถ้าเป็นของจริงนี่ทำด้วยผ้าใบด้วยซ้ำไป มีอยู่สี่ทิศเลยสี่ด้านลมมาด้านไหน ลมก็จะ ลงไปไหลเวียนในตัวอาคารภายในบ้านทำให้อากาศภายในบ้านเย็นลง เพราะเนื่องจากว่าประเทศนี้อากาศร้อนนะครับ มีต้นไม้เยอะมากนะครับบนเกาะนี้ถ้ามากลางวันก็จะได้เห็นอะไรมากกว่านี้
สวยแล้ว
แต่ว่ากลางวันเขาไม่เปิดเขาเริ่มเปิดประมาณห้าโมงเย็นกว่าเราจะมาถึงก็มืดแล้ว
แล้วนี่ครอบครัวไปข้างหน้า ว้าว
ตอนนี้เรามาเจอ ลักษณะของ
เหมือนองศานะ
บอก เอ่อพิกัดต่างๆ บอกพิกัดแต่ว่าเป็นเสา
سبع عمارات.
ตรงสูงขึ้นไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย
إحنا نسميه
ตึกอันนั้นสามตึกประมาณสักเกือบสิบชั้นนะ แล้วก็จะมีตัวเลขที่เป็น พิกัดต่างๆบอกอะไรเดี๋ยวเราต้องไปอ่านรายละเอียด นะหรืออาจจะ ขอความรู้จากเจ้าหน้าที่เขาตรงนี้
عندك عوامل المناخ، مطر، الصيف.
السلام عليكم.
وعليكم السلام والرحمة.
هذا العمود هذا تعتبر عن شيء.
آه هذه عن السبع إحداثيات للإمارات العربية المتحدة، للسبع إمارات،
آه نعم نعم.
وماخذة على هذا الهيكل اللي نحن نسميه منارة،
อืม
على اسم المشروع منارة أبو ظبي.
โอเคเขาตั้งชื่อนี้ว่ามานารอตามโครงการอัน มานาร์เนี่ยที่เขาจัด
The design, yes, for the lighthouse.
อันนั้นเป็นพิกัดของ
But those are the coordinates for the seven Emirates
รัฐทั้งเจ็ดของ ยู เออีก็เป็นพิกัดก็มาพิกัดมา
ปีที่แท้เกิดเลยหนึ่งเก้าหกเก้า
in the U A E.
نعم
My birthday
<laughs> تمام.
طولي حوالي كم متر؟
عشرين متر.
ยี่สิบเมตรนะครับความสูงยี่สิบเมตร
ห้าสิบสามอันนี้ห้าสิบสี่
هذا بتبقى بالنهار أفضل يعني.
بالنهار.
بتبقى أفضل.
أيوه.
เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามาเราก็เห็นว่าเห็นชื่อนี้มูฮัมหมัดกาซิมนี่นะครับ มูฮัมหมัดกาซิมเนี่ยเป็นชาวดูไบ
نعم.
เกิดเมื่อปีหนึ่งเก้าหก
لا لا، هذا البيت للنادي
เก้า
ห้าสิบสี่ปีที่
التراث،
แล้ว
هو بس العمل الفني هذا لمحمد كاظم.
اسمه عمل اتجاهات إمارات العربية المتحدة.
لا لا، آه كانت ملكية خاصة ولا زالت ملكية.
อืม คนออกแบบก็คือมู ฮัมหมัดกาซิมนะครับที่ที่เขาเขียนชื่อว่าตรงตรงทางเข้าเมื่อกี้เราก็สงสัยว่า
ออกแบบสถาปัตย์
มูฮัมหมัดกาซิมหมายถึงอะไรก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็นคนออกแบบพิกัดของ รัฐต่างๆทั้งเจ็ดรัฐของ ยู เอ อี และก็เอาหมายเลขพิกัดนั้นมาทำเป็นเสาสูงประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
เข้าไปดูเสา
แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยกลางวันจะไม่เห็นอะไรเพราะว่า
هي representing.
ความตั้งใจของโครงการนี้ ก็คือจะแสดงแสงสีก็เลยให้ แขกหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันในยามค่ำคืนเพื่อจะได้เห็นแสงสี อันนี้คือรายละเอียดของโครงการนี้ มูฮัมหมัดกาซิม
آه
เอ
إكسبو دبي.
นามนะ
ثم لديه عملين، هذا واللي في إكسبو.
จุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ Food and Beverage มานาดอาบูดาบีที่เกาะ Samaliyah แล้วก็จะเป็นจุด ที่สองก็คือ ทีมแลบ ตอนนี้เรามาขึ้นรถบัสไปยังจุดที่สองก็คือ teamLab มีรถบัสรอเราอยู่นะครับ อ่าครับเป็น Hop on Hop off แต่ว่ามาบริการในโครงการของมานาดอาบูดาบี ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถบัส
เราขึ้นรถบัสแล้วเหมือนรถ
ชั้นบนเพื่อไปยัง station ที่สองก็คือ teamLab นะครับ
เขารอ ใช่คนน้อยมากดาวหวานคนน้อยมาก
teamLab นี่ก็เป็นการแสดง แสงสีที่ออกแบบโดยชาวซาอุดิอาระเบีย เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าที่เขาจัดแสดงเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ย ดู ดุริยางค์กลุ่มนี้ก่อน นะครับเป็นพาเหรด ตีกลองดนตรีดนตรีอะไรไม่รู้ هذا أغنية عربية ولا أفريقاني นะครับแอฟริกานี่ أهلا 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 นะครับ teamLab เป็นการออกแบบแสงสี ผสมผสานโดยเสียงดนตรี ก็จะมีการเปลี่ยนสีของไฟที่จะเป็นรูปไข่ สามารถที่จะสัมผัสได้
อ่ะชนะ
สัมผัสได้เบาๆผลักได้ให้มันโยกได้
หนึ่งสองสาม ถ่ายวิดีโอด้วยนะพี่ธนา
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เปลี่ยนสีด้วย
เออ สีชมพูสวย
อืม
เอาแสดงว่าเขาไม่เข้าเหรอ Yes, yes, very nice. Okay, one, two, three.
ว้าว
ไม่ถ่ายวิดีโอสวย
Okay.
นี่ one two three.
Color change.
Green.
สุดยอดเลยสวยงามมากนะครับ การสลับแสงสลับสีไปเรื่อยๆ โอเค you like it?
เมื่อกี้คนข้าง
عجبك عجبك
คนอีกด้านหนึ่งอ่ะเขาผลักโดน
عجبك อ่ะ Allah.
นี่แหละที่อยากเห็น
Sarina, you like it?
I like so much the big egg
Okay.
with the light.
Thank you, thank you.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
มันน่ากลัวจัง เองหลอนมากเองสยองจริงๆอาอูบิลา
เดินต่อไปไปยังอีกจุดหนึ่งจนจุดสุดท้าย
นี่ไงเขาก็เดินเหมือนกัน
ที่เป็น
เราจะไม่เดินย้อนไป
จุดแสดงศิลปะแสงสีที่ออกแบบโดยคนที่ชื่อไอมันอัซไซดานี ไปดูว่ามีอะไรแสดงอยู่ตรงโน้นแล้วตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ข้างล่างเป็นน้ำเพราะเป็นป่าโกงกางเป็นป่าชายเลน
เป็นป่า
นี่นี่มืด
เป็นป่า
ข้างๆเนี่ยมันเป็นป่าโกงกาง
ถ้าเป็นบ้านเราก็มีลิงมาเต็มแล้วแต่อันนี้
แต่ดูแล้วเป็น เป็นโกงกางใบเล็ก
ไม่ใช่ไม่
อืมเราเดินมาบนสะพานยาวประมาณ สองสามร้อยเมตรเลย เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นมีน้ำละเป็นป่าโกงกาง เป็นป่าชายเลน แต่มันมืดมองไม่ค่อยเห็น
Second exhibit on the bridge, this is known as the giant solidified spark, also by teamLab, right?
จริงๆแล้วไอ้ แสงไฟสี
You guys know all art has a message,
แดงเนี่ยถ้าเราดูด้วยตาเปล่าปั๊บเนี่ย
right? There's always a meaning behind it. Uh-huh. What I need you to do is when you see there first, you're just gonna see a red light, right?
มันจะ ขยาย ที่จริงแล้วมันก็ คือไฟเท่าเดิมแต่
Yeah. And a big bubble in the sky.
พอเราเพ่งไปที่แสง
Yes.
นั้นอ่ะ
What I need you guys to do
มันจะขยาย
มัน
is keep looking at the
แล้วถ้าเพ่ง
มันจะ
red light for a little
อีกมัน
ขยาย
longer.
ก็จะหดลง
เพ่งอีก ใช่
Just stare at the red light only for a little bit longer.
อ่า ดังนั้นเนี่ย <coughs> เขาบอกว่า ทุกๆศิลปะที่เขาแสดงงานศิลปะ
Well done. You've seen it disappear.
ต่างๆเนี่ย
Now you guys see it come back super bright, Yes, yes.
เอ่ อมัน จะแสดง
Intensifying with the radiation all around it.
สิ่งที่เอ่อ
Yes, yes.
เราเห็นได้หลายแง่มุม
Which brings up the first message. Reality is not what we see.
โอเคเขาบอกว่า reality is what
พี่ต้องแงนขึ้นไปดูบอล
Why? Because when you were walking here, it was just a normal red light.
is not what we see ก็ คือความจริงนั้นมัน
But when you start focusing, what did you notice?
ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น
All the details, right?
อ่ามันจะ มีรายละเอียดจะมีอะไร
That's reality.
ที่มากกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่า
When you begin to focus. Very good question. The bubble that's in the
The Team Lab, you may know them. They are a group of friends from Tokyo, Japan.
Okay.
Well, this is the second last installation of Team Lab, where the, they are exploring the concept of colors, which can be changed into sixty-one solidified colors. It's the same concept of those eggs you saw in the forest, but those are autonomous light and these are solidified lights.
Okay.
So what will happen if you touch this void?
I see. Okay.
This will give signal to others and all of them will be in the same color.
Really?
So the artist wants to describe.
Let me translate. พอเราแตะอันนี้ฮะแสงมันก็จะเปลี่ยนแล้วก็เราแตะตรงนี้แสงเปลี่ยนแล้วก็แสงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปทุกอันเลยด้วยโอเค Yes.
So the artist wants to describe the interaction between people and environment.
โอเคเขาบอ กว่าอ่า
So if there is wind,
ดี <coughs> ศิลปินที่ออกแบบก็เหมือนก็จะแสดงให้เห็นว่ามีการ interaction ระหว่างมนุษย์กับแสงที่เกิดขึ้น
so if there is wind or rain, they will do the exact same thing. Okay, and they are sense the presence of human as well. If you are keep moving inside their voids, they will keep changing the colors.
โอเคโอเค โอเค โอเค แล้วเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเอ่อจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
But if there is no movements,
แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆ มันจะไม่เปลี่ยน We if no movement, there is
if
no color changing.
it, it's there is no wind, no human, like no movements,
Okay.
each and every avoid will be in different color.
Okay. Okay. Time Team Lab. ว้าว
โอ้ยงานสวยมากพี่ยู
ว้าวว้าวว้าวสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
The pillar.
The pillar, so it dances with the wind, so it is affected by air and the pressure of air and the wind.
Okay.
You can also go inside to look around and um, take photos.
Okay. Okay. Thank you.